ไหมไม่เย็นเลยครับอากาศไม่เย็นเลย แต่ก็ไม่ร้อนนะไม่ร้อนมากแต่ก็ไม่หนาวมากเหมือนกันครับ ครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนทำงานวันนี้กันเหนื่อยไหมครับ ได้หยุดได้กลับต่างจังหวัดกันบ้างไหมครับผม ใครกลับต่างจังหวัดก็ขับรถดีๆปลอดภัยนะครับ ง่วงก็พักเหนื่อยก็พักค่อยๆเดินทางไปครับ ที่นี่อากาศเย็นสบายที่ไหนครับพี่ดีวายอากาศเย็นสบายจังไหนครับผม สวดมนต์แป๊บเดียวอย่าเพิ่งลงนะครับครับผมพี่เต้นฝากสวดมนต์เผื่อด้วยครับผม ฝากกรวดน้ำด้วยนะฝากกรวดน้ำให้ด้วยครับผมฝากกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้สัมภเวสีด้วยนะครับพี่เต้น ขอบคุณมากครับพี่บุษบาขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่เต้นครับผมพี่เต้น พิษณุโลกอากาศดีอ๋อครับ ตอนเย็นมันก็ไม่ค่อยร้อนหรอกมันเย็นๆหน่อยนึงอะพี่ แต่ว่าตอนกลางวันมันร้อนแดดมันร้อนมากเลย บางวันก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคุยกัน เข้ามานั่งคุยกันครับผม ขอบคุณครับพี่รักถูกใจแล้วขอบคุณมากครับผม หาดใหญ่อากาศดีครับหาดใหญ่ครับผมหาดใหญ่น่าไปเที่ยวครับทะเลสวยด้วย เอิญพาสวยสวัสดีครับผมพี่เอิญพาสวย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะพี่เอิญพาสวยสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เข้ามาคุยเรื่องใหม่ๆครับเรื่องเก่าๆไม่คุยนะครับเนาะ สวัสดีครับผม ครับขอบคุณมากครับผม ขอโทษครับขอบคุณมากครับผมครับ ยังไม่ฝันเลยครับยังไม่มีเลขเลย หยุดวันอ๋อหยุดหลายวันใช่ครับหยุดหลายวันแต่ไม่รู้จะเที่ยวไหนดีอะ เที่ยวไหนครับผม ขำอะไรครับพี่รัก อ๋อ ให้เลขใช่ไหม แต่นั่งไปนั่งมาไม่ได้เปิดแอร์ก็เหมือนจะร้อนเหมือนกันนะตอนเนี้ย มันก็จะเริ่มร้อนนะครับผม ยังไม่ฝันครับ ใช่ยังไม่ฝันเหมือนกันเลยครับผม ฝันเห็นแต่ผีครับช่วงนี้ก็เลยไม่รู้จะตีเลขอะไรดีครับสัมภเวสีเยอะครับผม ฝันเลขเด็ดๆกันครับ <laughs> พี่รักนี่เขาชอบขำจังเลยชอบพาผมขำอยู่เรื่อยเลย ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ เข้ามาคุยกันดีครับมาคุยกัน มาคุยมาทักทายกันครับ สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ครับ แม่หนึ่งพี่นโมน้องน้ำมนต์ ขอให้ความสุขของครอบครัวขอบคุณมากนะครับพี่หนึ่งแม่นโมเช่นกันนะครับผม สุขสันต์วันปีใหม่โชคดีโชคดีปลอดภัยเดินทางครับผมทุกคนนะครับผม ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับโป้งอะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โป้ง แป้งมาถูแขนใช่ไหมครับ ถูจะมีเลขไหมอะ <laughs> ใช่อารมณ์ดีเข้าไว้ครับผมอารมณ์ดีอยู่แล้วครับ ไม่อารมณ์ไม่ดีหรอกครับผม ต้องอารมณ์ดีดีครับผม คิดเป็นเรื่องขำแล้วกัน เรื่องขำไปพวก ปั่นประสาท เขาคงนอนไม่หลับกันนะ เขาคงว่างกัน ความสุขของเขาไม่เป็นไรทำบุญเราทำบุญให้เขามีความสุข ใช่ใช่ครับผม ครับผมชีวิตคนเรามันต้องเดินต่อมันก็ต้องสดใสสิครับ จะให้ทำไงได้ล่ะครับ สวัสดีครับพี่บีบี ผิดรู้จักขอโทษรู้จักแก้ไขนี่คือคนครับผม ครับพี่นุครับ สวัสดีครับพี่นุ ขอบคุณมากครับพี่กุ๊กไก่ใช่ไหมครับ อ๋อทำงานอยู่ใช่ไหมยังไม่เลิกอีกเหรอ วันนี้ยังทำงานอยู่อีกเหรอเนี่ย แล้วได้หยุดวันไหนหนูได้หยุดวันไหนลูก400ครับขอบคุณคุณดูครับ441คนขอบคุณมากนะครับเข้ามาคุยเข้ามาทักทายก็ได้ครับผม ใครยังไม่นอนใครยังไม่ง่วงก็ เข้ามาคุยเข้ามาทักทายก็ได้ครับ แค่คิดแก้เหงานะผม มาคุยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาคุยกันเรื่องงาน เรื่องความสุขเรื่องอะไรเงี้ย มันจะข้ามปีอยู่ที่ไม่กี่วันเอง ใช่ขายของแรปเปอร์ขายอะไรครับผมช่วงนี้ขายของดีอยู่แล้ว ครับพี่นุ๊กฝันหวานครับพ่อ ครับผมฝันหวานเช่นกันครับพี่นุ๊กครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่จี๊บ สวัสดีครับใช่ใช่ใช่3 1 2 วันใช่ไหมครับพี่บีบี พ่อ3 วัน อ๋อครับป๊อปคอร์นขายที่ไหนอะ ขายที่งานปะ งานคอนเสิร์ตพัทยาเหรองานคอนเสิร์ตพัทยาจัด3 วันนี่29 30 31 ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม อ๋อชลบุรีพนักผมที่เขามีงานใช่ปะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคนดูครับขอบคุณมากครับพี่อาเหมยสำหรับของขวัญอาเหมยอาเหมยขอบคุณครับ อ๋อทำไมกรุงเทพสนามบินดอนเมืองโอ้โหแล้วได้ลงมาที่พัทยามั้งไหมเนี่ย ลงมาทักหากันบ้างนะ แถวไหนหนาวครับพี่ตะกาย ผู้โดยสารเยอะใช่ช่วง งานบริการเดี๋ยวเนาะ คนกำลังเดินทางกลับเดินทางเข้าเดินทางออก คนก็อยู่แล้ว ไม่ได้ไปครับผมงานพัทยา รัตตะมากอดสิครับอยากกอดกันมากอดครับมากอดกันมาด้วยมา กอดกันเพื่อความอบอุ่นเนาะ ไม่ได้ไปครับพัทยาคนเยอะครับว่าจะไปเดี๋ยวรู้ก่อนที่31ว่าจะไปดู พลุอยู่ครับ เจอเดี๋ยวพัทยาทักทายกันครับผม ขอบคุณครับพี่ ฝากเขาจะเข้าใจด้วยครับผม ครับผมขอบคุณมากครับที่ถูกใจสำหรับของขวัญนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผมนอนดึกกันจังเลยวันนี้ สวัสดีครับพี่พัด ไม่ได้เที่ยวไหนครับพี่ W น่าจะอยู่บ้านแล้วครับผม หยุดแล้วครับวันนี้ทำงานวันท้ายสุดของปีแล้วครับพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วครับ ใช่หายไปหลายวันทำงานครับผมทำงาน งานเยอะมากช่วงนี้ครับผม ต้องรีบเคลียร์งานให้มันจบ งานปีเก่าให้มันจบปีใหม่จะได้เริ่มงาน อันใหม่ชิ้นใหม่ครับผม จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้งานเก่า เป็นนโยบายผู้บริหารครับ ครับผมสวัสดีครับพี่อ้นจากสมุทรสาครสมุทรสาครหนาวไหมครับ คุณพ่อคงมี คนรอก่อนอะไรครับผม ยังไม่นอนครับชาละวันทำไมยังไม่นอนอ่ะชาละวัน ชาละวันดีใจที่หนึ่งที่สองเขาร้องมาลำใช่ไหม ใช่เพลงนี้ป่าวะชาละวัน มันหยุดหรอกพรุ่งนี้มันก็เลยมานั่งเล่นกันแบบนี้ก็เข้านอนไปนานแล้ว พรุ่งนี้มันหยุดไงครับ หยุดแล้วก็เลยนั่งเล่นนั่งไลฟ์นั่งคุยกันดีกว่า แต่เริ่มร้อนแล้วเนี่ย สบายดีครับพีพีสบายดีครับพีพีและสบายดีไหมครับ อ๋อเดี๋ยวคงนอนครับพี่สุขใจ ถ้านอนก็ฝันดีนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะนอนแล้วเหมือนกันครับ ไม่ได้เที่ยวไหนเลยครับพี่ปราณีอยู่แล้วไม่รู้เลยครับ ครูคงมีคนรออะไรคุณพ่อคงมีคนรอ กอดเยอะนะครับ อ๋อครับผม ไม่เห็นมีใครจะมากอดเลยรอมีคนรอกอดที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีใครมาให้กอดสักคนหนึ่งเลย ถ้ามีคนมาให้กอดคงไม่เหงาแบบนี้หรอกครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ เข้ามาคุยมาทักทายกันครับผม อ๋อครับพี่สุขใจงั้นก็คุยเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากครับพี่พยอม ครับผม พี่เบียร์ว่าไงครับน้องที พี่เบียร์คำเดียวก็รู้แล้วพี่เบียร์เรียกสลัวเลย เรียกสเมาเลย ศรีสะเกษหนาวไหมที เป็นไงบ้างครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างหนาวไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์แป๊บนะชักเริ่มร้อนแล้วครับผม เหมือนมันจะหนาวแต่มันก็ไม่หนาวเนี่ย มันร้อนแล้ว อ๋อถนนมิตรภาพรถติดใช่ครับช่วงวันหยุดยาวรถติดอยู่แล้ว ใช่นนทบุรีเป็นไงบ้างครับพี่นนทบุรีครับพี่ เอเวอร์ซีใช่ไหมครับผม จำไม่ได้ปะน้อยจำได้ครับ จำได้ครับใช่พี่รักสีแดงครับผม ไม่หนาวแล้วทางนี้ไม่หนาวเลย ขอบคุณมากครับที่รักครอบครัวพ่อพี่พยอมขอบคุณมากครับ ใช่ร้อนครับผมร้อนหนาวนิดเดียวเอง สมมติน่าจะหนาวแถวภาคเหนือที่เขาไปเที่ยวกันน่าจะหนาวแถวนั้นมากกว่าเนาะ เลยก็เหนือหน้าหนาวอยู่แล้วใช่ผม หนาวอยู่แล้วครับ ธรรมดาถ้ามันหน้าหนาวหนาวนะนั่งแบบนี้นะไม่ ปิดห้องปิดประตูนะไม่ต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์ก็อยู่ได้นะแต่ตอนนี้มันก็เริ่มร้อนแล้ว กินแล้วครับผม แล้วหนูกินยังครับ แล้วได้เรื่องงานกี่โมงครับเนี่ย สนามบินดอนเมืองใช่ปะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากนะผมโคราชก็เย็นอยู่ครับพ่อนนท์25 องศาโอ้โห25 องศาหนาวไหมหนาวอยู่ใช่ไหมนะ โคราชเย็นอยู่ครับพ่อครับ เย็นช่วงประมาณมืดๆใช่ไหมมืดๆกับช่วงเช้าๆนอกนั้นช่วงกลางวันอะไรก็ร้อนเหมือนเดิมอากาศแดดเปรี้ยง สวัสดีครับจำพี่ปอนได้ไหมครับจำได้ครับพี่ปอนจำได้ผมจำได้หมดทุกคนเลย ที่เข้ามาคุยมาทักมาคอมเมนต์กันนะจำได้หมดแล้วครับ จำได้แต่คนที่ดีๆเท่านั้นครับผมจำได้หมดแล้วครับผม ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับผมมีใครมาเที่ยวพัทยาบ้างไหมครับเนี่ย มีใครลงมาเที่ยวพัทยาบ้างป่ะครับ มาเข้าดาวพัทยากันไหมพัทยาชายหาดพัทยากลางครับ ปีก่อนๆเขาไปนี่ที่ แหลมเบลไฮแต่ปีนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นที่ชายหาดพัทยากลาง วิธีคอนเสิร์ตใหญ่มากเลยนะเห็นเขาลงนั่นนะ น้องไม่ดีครับ สบายใจนะใช่ครับพี่ปอนใช่ครับผม ใช่ครับผม แต่คนใช่คนเยอะจริงมาพัทยา
Esto
ครับ ทีว่าไงทียังไม่นอนอีกเหรอ ทีไม่ลงมาเที่ยวพัทยา
Mm.
พี่แกบอกเรื่องโก้ง
เข้ามาคุยกันนะครับผมเข้ามาคุยกันมาคุยมาทักทายกันนะครับผม มาแอวเหนือบ้านรักไทยค่ะอยู่ยาวปีใหม่แถวไหนครับ บ้านรักไทย เหนือน่าไปเที่ยวนะเคยไปเที่ยวอยู่เหนือ บรรยากาศดีคนเหนือก็น่ารักด้วยนะพูดเพราะด้วย ดื่มอยู่อ๋อดื่มเผื่อด้วยแล้วกันนะดื่มเผื่อพี่ด้วย ชิน ครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับพี่ปิวปิวใช่ไหมปิวปิว พี่ปิวปิวขอบคุณครับพ่อพี่ปิวปิวขอบคุณครับ ปิดแล้ว ก็มันร้อนอ่ะ เป็นไงบ้างครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผม สบายดีกันไหม อยู่แถวไหนกันบ้างครับตอนนี้ เที่ยวระยองที่พัทยาผ่านก็แวะทักทายแวะหาแวะคุยกันนะผม ไม่มีอะไรเลี้ยงครับมีน้ำเปล่าเลี้ยง ไม่โผล่ครับใส่กางเกงในอยู่ ให้โผล่ง่ายๆยังไงของรักของหวง ครับ ขำอีกแค่ พี่รักไม่ขำจริงเลยเนี่ย ทักหาตลอดค่ะครับทักหาตลอดผมก็ตอบตลอดเหมือนกันนะไม่ได้หายเลย อ๋ออยากดื่มเบียร์ก็ลงมาดิครับมาดื่มด้วยกัน ดื่มเบียร์ไหนเบียร์ขวดหรือเบียร์นี้ ครับขอบคุณมากครับพี่อภิญญาขอบคุณมากครับพี่อภิญญา พี่สายครับปีใหม่ผมคงไม่ได้เที่ยวไหนครับผมก็อยู่กับบ้านเนี่ยครับผม วันโอเคอ่ะ โอเคครับ อ๋อ วินเขาจะพอ เขาคงดูผิดหรอมั้ง ต้องดูผิดแหละ เรานะพ่อหน้าตาไม่น่ารักแต่ใจพ่อน่ารักนะจะบอกว่าให้ เป็นไงบ้างครับ ขอบคุณคนดู539 540คนนะครับผมมาดูเพื่อนกันมาคุยมาทักทายมาเพื่อนกันครับผม มาคุยมาทักทายกันครับ ทักทายคุยกันทำความรู้จักกันไว้ นะครับมันก็แก้เหงาได้เหมือนกันอย่างที่เคยบอกครั้งแรกเลยเข้ามาคุยเข้ามาเล่นกัน ไม่ได้เข้ามาดราม่าใครไม่ได้เข้ามาพาดพิงไม่ได้มาอ้างอิงอะไรถึงใคร เข้ามาพูดในชีวิตของเราประสบการณ์ของเราทำงานของเรา ครับ ขอบคุณมากครับพี่รัก เรามาคุยและเปลี่ยนประสบการณ์สิ่งดีๆ กันดีกว่า พี่สุกลไม่รู้เลยครับพี่สุกลว่าจะไปเที่ยวไหนก็อยู่บ้านนะครับผมไม่อยู่บ้านครับไปพัทยาเนี่ยครับ แล้วพี่สุกลไปเที่ยวไหนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเกม เป็นไงครับน้องเกม เรียนเป็นไงบ้างช่วงนี้เรียนหนักไหมซ้อมเต้นเปล่า ไม่บอกว่าซ้อมเต้นซ้อมอะไรไม่ใช่เหรอช่วงนี้ ซ้อมเต้นหรือซ้อมกีฬาสีอะ อยู่บ้านอยู่ไม่ใช่เหรอ มาให้หายังกับผีนะเกมเนี่ย มาช่องนู้นหาช่องนี้ I love สวัสดีครับ พี่ I love I love ชาเย็นสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ I love ชาเย็น สบายดีไหมครับ อยู่แถวไหนครับหนาวไหมครับพี่ I love ชาเย็น มาคุยมาทักทายกันได้นะครับมาคุยเป็นเพื่อนกันมาทักทายกันครับ ครับพี่สวัสดีสวัสดีครับพ่อ ธนวันสวัสดีครับพี่ธนวันครับสวัสดีครับ ทักทายเช่นกันครับพี่ธนวัน สวัสดีปีใหม่ครับ พี่ธนวัน ทักทายครับทักทายกันขอบคุณมากนะครับ เกมเองครับเร็วไปพัทยาครับเกม เกมมาอยู่